ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teach Geek อีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยมีประเด็นร้อนนะครับประเด็นเด็ดเลยนะครับที่จะมาพูดถึงนะครับเกี่ยวกับวงการเครื่องเล่นเกมนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยทาง Nintendo นะครับได้มีการประกาศเปิดตัวนะครับ Nintendo Switch 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งมันเป็นเครื่องเล่นเกมรุ่นที่พัฒนาต่อมาจากตัว Nintendo Switch ตัวเจนแรกที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองนะครับซึ่งการมาครั้งนี้ของ Nintendo Switch 2 เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหเครื่องรุ่นแรกเนี่ยเปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2017 เลยนะครับตอนนี้ก็ 2025 แล้วโอ้โหเรียกได้ว่าเกือบจะ 10 ปีเข้าไปเลยนะฮะแต่ว่ามันก็มาตามที่ข่าวลือเขาว่ากันไว้จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องที่เขาบอกว่าใหญ่กว่าไม่ว่าจะเป็นเกมนะครับที่สามารถรองรับการเล่นเกมจากเครื่องเจนที่แล้วได้เลยโดยไม่ต้องไปแปลงเลยไม่ต้องไปรอนักพัฒนาเกม remaster อะไรมาทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่มีการเปิดตัวสเปคภายในตัวเครื่องมาแต่อย่างใดนะครับมีแต่ว่าเปิดตัวรูปโฉมให้ดูนะฮะซึ่งถ้าดูจากวิดีโอแล้วนะครับการเปิดตัวครั้งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าตัวเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดูไม่แตกต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันเหมือนกับมีการอัปเกรดขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะฮะไม่ว่าจะเป็น layout ปุ่มเอยตัวปุ่มที่เป็นปุ่มตัวบวกลบเนี่ยก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับปุ่ม capture หน้าจอนะครับปุ่ม Home หรือตัว Analog ตัว อะไรก็ตามเนี่ย ZL ZR เนี่ยนะครับก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมเลยตัวเครื่องก็เรียกได้ว่าคล้ายๆเดิมนั่นแหละแต่ว่าเขาจะมาในเฉดสีที่เป็นสีดำล้วนนะครับแล้วก็มีการเล่นสีสันในตัวบริเวณจอยเนี่ยนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้เป็นจอยสีทั้งอันเหมือนตัวเจนแรกนะซึ่งในส่วนตัวผมเนี่ยจากที่ดูการเปิดตัวมาเนี่ยนะครับผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยผมเนี่ยนะครับรู้สึกสับสนนิดหน่อยนะครับใจผมเนี่ยมันไปทั้งสองด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านแรกเนี่ยที่รู้สึกว่าตัวเองชอบเครื่องตัวนี้เหมือนกันนะคือรู้สึกว่าดีเหมือนกันนะครับที่มีการเปิดตัวเครื่องรุ่นใหม่มานะครับอีกใจนึงก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเครื่องก็ดูไม่ได้โดดเด่นแบบไม่ได้เป็นเครื่องเจนใหม่จ๋าๆเลยขนาดนั้นนะครับคือมันดูเป็นเหมือนกับรุ่นอัปเกรดเฉยๆมันไม่เหมือนกับตอนที่ Play 3ไป Play 4 Play 4ไป Play 5นะครับอันนั้นคือตัวเครื่องเขามีการปรับเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยนะครับหรือว่าตั้งแต่ตัว Wii ไป Wii U หรือ Wii U มาตัว Nintendo Switch เนี่ยนะครับมันก็มีความแตกต่างกันอยู่แต่อันนี้คือเหมือนกับเป็นรุ่นแบบอัปเกรดขึ้นมานะครับแต่ว่าใช้เป็นชื่อเป็น Nintendo Switch 2นะฮะเขาไม่ได้มีการเปลี่ยนรุ่นแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถ้าเราสังเกตดูนะ Nintendo เนี่ยเขามักจะเปิดตัวเครื่องที่มันเป็นรุ่นใหม่ไปเลยนะครับแบบถ้าเปิดตัวเจนใหม่ก็จะเป็นเครื่องรุ่นใหม่ไปเลยอะอย่างเช่น Wii นะครับอย่างเช่น GameCube อย่างเช่น Nintendo 64เนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนชื่อไปเลยนะครับแต่อันเนี้ยก็เข้าใจได้เนาะมันเป็นการแบบว่าเหมือนเป็นการอัปเกรดมามากกว่านะครับในส่วนของปุ่มอะไรอย่างที่บอกไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สามารถเล่นเกมจากตัว Nintendo Switch 1 ได้เลยแต่ว่าบางเกมเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้ทำมารองรับแบบ 100% อย่างเช่นอะไรนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าเกมจากตัว Nintendo Switch Gen 1 เนี่ยมันรันที่ 720p ด้วย FPS ที่ 30 เนี่ยนะครับเอามาเล่นใน Nintendo Switch Gen 2 มันอาจจะ มีความเปลี่ยนแปลงที่ไม่มากหรืออาจจะเหมือนเดิมเลยก็ได้ อย่างเช่นแบบว่าพอใส่ตลับปุ๊บเนี่ยมันก็ยังเล่นที่ 720p กับ 30 fps เหมือนเดิมนะครับ ต้องรอจนกว่านักพัฒนาเกมนั้นๆเนี่ยเขาจะมาอัป patch หรืออัปเกรดให้มันสามารถเล่นแบบ 60 fps ที่ 1080p ได้นะครับ เรียกได้ว่าข่าวลือเนี่ยค่อนข้างตรงนะว่าเครื่องมันจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ มีหน้าตาที่คล้ายๆกับไอตัวโมเดลที่มันเคยหลุดมาก่อนหน้านี้เลยอ่ะคือแบบใช่เลยนะครับ แบบว่าจอยจะไม่ใช่แบบเป็นเสียบลงไปที่ตัวหน้าจอแล้วจะเป็นแบบเป็นแม่เหล็กดูดเข้าข้างๆแทนนะครับ แล้วก็ข่าวลือเนี่ยยังบอกอีกนะว่าตัวสเปคเนี่ยมันจะมีความแรงและความเร็วเนี่ยพอๆกับ PS4 Pro เลย ซึ่งถือว่าก็เยอะนะสำหรับเครื่อง Nintendo นะครับ ก็มันก็จะ run เกมที่มันเป็นภาพที่แบบสวยมากๆเนี่ยได้แน่ๆนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ run แบบ Triple A จ๋าๆได้ถึงขนาดแบบเกมยุคปี 2024 ที่ เราคุ้นเคยกันอยู่ณปัจจุบันเนี่ยที่มันกินสเปคมากๆนะครับอาจจะ run ไม่ได้ แต่แน่นอนว่าเกมระดับ Triple A เก่าๆเนี่ยผมเชื่อเหอะว่าเครื่อง Nintendo Switch เนี่ยมันก็น่าจะเป็นเครื่องที่น่าสนใจเครื่องเลยนะครับ เพราะว่า คือผมเนี่ยมีทั้ง Nintendo Switch แล้วก็ ROG Ally นะครับ แต่ทุกวันนี้ ROG Ally เนี่ยนะครับผมเอาไว้ทำงานพวกไฟล์เอกสารคือ ผมจะต่อ HDMI เข้ากับตัวหน้าจอนะครับ แล้วก็เอาไว้ทำงานแทนตัวแล็ปท็อปเลยนะครับ เอาไว้ทำงานแทนคอมพิวเตอร์เลยนะเวลาไปอยู่ที่ที่ทำงานนะครับ ซึ่งเวลาผมจะเล่นเกมเนี่ยผมก็จะเล่นเกมผ่าน Nintendo Switch ไง คือมันรู้สึกอุ่นใจกว่านะครับ เพราะว่าแบตมันอยู่ได้นานกว่า ถึงแม้ว่า frame rate หรือภาพอะไรมันจะ run ได้แบบไม่สู้ ROG Ally เกมเดียวกันเนี่ยผมซื้อซ้ำกัน 2 เครื่องเลยนะ แต่ว่าเล่นใน Nintendo จนจบเลย ROG Ally เนี่ยซื้อผ่าน Steam เนี่ยคือแบบแค่เปิดเข้าไปลองปรับกราฟิกแล้วก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับ เรียกได้ว่าถ้า Nintendo Switch 2 มันสเปคแรงเท่า PS4 Pro จริงเนี่ย หลาย ๆ เกมอาจจะถูก port มาลงก็ได้ อย่างเช่นพวกตระกูล Far Cry นะครับ ตระกูลพวก Battlefield Call of Duty หรือเกมที่แบบเป็น Triple A ในยุคช่วงหนึ่งมันอาจจะเอามาลงเครื่องนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะ อย่างตัวผมเนี่ยนะครับเป็นคนที่ไม่ได้ซื้อเกมใหม่แบบ Day one บ่อยขนาดนั้นอ่ะ คือส่วนมากจะแบบว่านานๆจะเล่นเกมทีหนึ่งไม่ได้มีเวลาเล่นมากขนาดนั้นนะครับ ก็บางทีก็เล่นแต่เกมเก่าๆอะไรประมาณนี้ยุคปี 2015 2016 เนี่ยบางเกมผมยังเล่นอยู่เลยนะครับผมก็เดี๋ยวมารอดูอีกทีนึงแล้วกันว่าสเปคเนี่ยเขาจะประกาศมายังไง แต่ผมก็หวังว่าให้มันเป็นสเปคที่เขาลือกันว่ามันจะแรงเท่า PS4 Pro แล้วกันนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าดูใน trailer เนี่ยนะครับที่เขามีการเปิดตัวใน YouTube ไปเนี่ยเกมที่เขาเอามา run เนี่ยนะครับมันดันเป็น Mario Kart นะซึ่งก็เป็นเกมเก่าจากเครื่องที่แล้วนั่นแหละนะครับยังไม่ได้มีการทำเกมภาคใหม่แต่อย่างใด แต่แน่นอนว่าเกมที่จะขนมาเนี่ยในช่วงแรกๆอ่ะมันก็คงไม่พ้นพวก Zelda Mario หรือว่าเป็นเกมพวกโปเกมอนคู่บุญตัวเครื่องเนี่ยนะครับยังไงก็ต้องมีการทำมาลงอยู่แล้วนะฮะแต่ในเมื่อตัวเครื่องมันเร็วมันแรงขึ้นเนี่ยนะครับก็อยากจะให้เกมแนวเนี้ยพวกโปเกมอนพวกอะไรพวกนี้มันมีการอัปเกรดที่มันเยอะกว่านี้นิดนึงนะครับใครที่เล่นโปเกมอนมาเนี่ยจะรู้บางภาคเนี่ยโอ้ภาพมันดูจืดชืดมากเลยนะครับทั้งที่ตัวเครื่อง Nintendo Switch Gen แรกเนี่ยมันสามารถ run เกมอย่าง Xenoblade ได้อะแต่ว่าพอทำเป็นโปเกมอนแล้วภาพดันกลายเป็นจืดๆแบบไม่ค่อยมีอะไรใน map เท่าไหร่เลยนะครับเป็น map โล่งๆโล้นๆเลยนะฮะก็หวังว่าเครื่องนี้จะทำให้มีเกมที่น่าเล่นเพิ่มมากขึ้นแล้วก็หวังว่าแบตเตอรี่มันจะอยู่ได้แบบเป็น 3-4 ชั่วโมงเหมือนแบบตัวเครื่องรุ่นแรกแล้วก็ให้ใช้งานง่ายนั่นเองและทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับทาง Nintendo ก็ประกาศด้วยนะว่าจะขายภายในปี 2025 นี้เลยนะฮะแต่ผมเนี่ยอาจจะไม่ได้ซื้อทันทีหรอกเพราะว่าถ้ามันมีแค่ตัวเครื่องสีดำผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับความเป็น Nintendo เนี่ยมันต้องมีความเป็นสีสันนะนึกออกไหมฮะคืออย่างตั้งแต่เครื่อง Wii ตั้งแต่เครื่อง GameCube เครื่อง 3DS อย่างเงี้ยพวกเนี้ยเครื่องมันจะมีลายมีสีสันมาให้เลือกเยอะมากๆเลยนะซึ่ง Nintendo ก็เป็นเหมือนกันมีทั้งตัว Limited แบบลายสวยๆเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็มีตัว Joy-Con ที่แบบมีลายหรือสีให้เลือกอะไรประมาณเนี้ยซึ่งผมก็หวังว่า Nintendo Switch 2เนี่ยจะมีสีสันหรือว่าตัวเครื่องเนี่ยให้เราเลือกซื้อได้มากกว่าสีดำนะครับก็หวังอยู่นะหวังอยู่แล้วก็ราคาเนี่ยยังไม่ได้เปิดแต่ผมก็มองว่าเครื่อง gen แรกเนี่ยราคาตัว OLED เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 10,000 ไปจนถึง 12,000 กว่าบาทนะครับแต่ว่าเครื่องตัวเนี้ยผมเดาว่ามันไม่น่าจะแพงกว่ากันมากหรอกน่าจะอยู่ที่ประมาณ 15,000 16,000 นะคงขายไม่เกิน 18,000 หรอกเพราะถ้าขายเกิน 18,000 ไปเนี่ยมันมีเครื่องเล่นเกมหลายตัวที่ก็อยู่ในตลาดในราคาเรทประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ Nintendo คงไม่อยากจะขายแพงกว่า Play 5 แน่ๆนะฮะก็เป็นเครื่องเกมที่เน้นพกพาเนาะไม่ได้อาจจะไม่ใช่คู่แข่งกับ Play 5 ตรงๆนะครับแต่ว่าแน่นอนแหละเป็นเครื่องเกมอีกเครื่องนึงที่อนาคตผมอยากจะมีติดบ้านไว้สักเครื่องแน่นอนนะครับผมสำหรับนี้ก็มีข่าวเท่านี้นะครับใครที่รออัปเดตก็ไปหาดูตามเพจได้หรือว่าถ้ามีการเปิดตัวหรือแบบมีการบอกสเปคจริงๆจังเนี่ยผมอาจจะมาทำคลิปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยนะฮะเดี๋ยวรอให้สื่อเกมเมืองนอกเนี่ยนะครับเขามีการรีวิวตัวเครื่องตัวจริงก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูก็แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ